เวียดนามร้องขอพันธมิตรไทยร่วมสร้างถนนปิดตายทางเข้าออกน่านน้ำเขมร จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ กัมพูชามีโครงการเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ขุดคลองฟูนันเตโชที่กัมพูชาคาดหวังว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ทำให้การขนส่งสินค้าจากจีนผ่านกัมพูชาลงสู่ทะเลได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้มหาอำนาจอย่างจีน มีอำนาจในการควบคุมพื้นที่ด้านทะเล แต่ก็ส่งผลกระทบกับเวียดนามหลายอย่างโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตร เวียดนามเคยเรียกกัมพูชาหารือหลายครั้ง แต่กัมพูชาก็ตีมึนเดินหน้าโครงการต่อ โดยต่อมาข่าวใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือรัฐบาลเวียดนามเดินหน้าสร้างโครงการสะพานถนนเชื่อมฮาเตียนกับเกาะฟูก๊วก ระยะทางรวม สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เพื่อยกระดับการคมนาคมสู่เกาะท่องเที่ยวสำคัญที่สำคัญยังทำให้โครงการขุดคลองฟูนันเตโชที่เขมรคาดหวังว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ไม่ใหญ่ซะแล้ว กลายเป็นหมันไปเพราะว่าสะพานแห่งนี้เปรียบเสมือนประตูเหล็กปิดกั้นคลองฟูนันเตโชไปโดยปริยายค่ะ โดยล่าสุดนะคะ เพจอาเซียนมองไทยยังได้เปิดประเด็นใหม่ที่น่าสนใจ โดยโพสต์ข้อความระบุบอกว่าลองไปถามเพื่อนเวียดนามเล่นๆ เราสร้างสะพานข้ามอ่าวไทยกันไหม ตรงบริเวณเส้นสีเขียวในแผนที่ เพราะว่ามันเป็นน่านน้ำของเราทั้งคู่ เวียดนามบอกโอเคอยู่นะ แล้วเราปิดน่านน้ำไม่ให้เรือเข้าออกกัมพูชา ถ้าใครเข้าหรือออกเราก็เก็บค่าผ่านทาง คลองฟูนันเตโชก็ถึงคราวละอวสาน คนไทยนะไม่เท่าไรหรอก พูดเอาสนุกสนุก แต่คนเวียดนามสิเขาจะเอาจริงๆค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์เรื่องนี้นะคะ โซเชียลเวียดนามแตกคุณผู้ชม แห่กันแชร์ภาพนี้ เพราะว่าชอบแนวคิดสร้างสะพานมิตรภาพเวียดนามไทยขึ้นมาจริงๆ ที่ชาวเน็ตจำนวนมากนะคะ ก็มีทั้งไทยทั้งเวียดนามแชร์กันออกไปเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งโพสต์นี้นะคะ ก็มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันด้วยว่า สนับสนุนความคิดเห็นของคนไทยเรียกได้ว่าเวียดนามพร้อมร่วมมือกับไทย แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมแนวคิดนี้ยังคงเป็นเพียงแค่แนวคิดนะคะ เนื่องจากว่าระยะทางที่ค่อนข้างไกลมาก ใช้งบประมาณมหาศาลอย่างแน่นอน ความเป็นไปได้น้อย จึงยังคงเป็นแค่แนวคิดสนุกๆ ที่อยากจะดัดหลังเขมรให้หายซ่าของชาวเน็ตไทยและก็ชาวเน็ตเวียดนามนั่นเองค่ะ